สวัสดีค่ะอยู่กับโจค่ะมิสเตอร์ MP ค่ะ
แล้วก็พิสู SuperPro นะครับ
วันนี้เราก็จะพามาชมนะคะ รุ่นใหม่ล่าสุดและสีใหม่ล่าสุดของเราค่ะ
นะครับก็จะเป็นตัว Mirage Smart CVT เป็นสีใหม่คือเทากราไฟต์นะครับตัวนี้
ใช่แล้ว สีเทาดำแบบนี้นะคะ โมเดล 2024 แล้วนะคะ
ก็ราคานะครับจะอยู่ที่ 579,000 เท่าเดิมนี่เลยนะครับ
ใช่แล้วแถมยังมีโปรโมชั่นและออปชั่นสุดคุ้มเช่นเดิมเลยค่ะ
โอ้ โหนะครับจัดเต็มเลยและแน่นอนคันนี้ลูกค้ามีสิทธิพิเศษด้วยนะครับ
ใช่แล้วลูกค้ามีสิทธิ์ของข้าราชการนะคะ แล้วก็ใช้เงินรับรถอยู่ที่ 50,000 บาทเท่านั้นค่ะ
50,000 บาทนะครับแล้วค่างวดล่ะครับอยู่ที่เท่าไหร่เอ่ย
โอ้ผ่อนสบายมากๆเลยเพียง 6,849 บาท 7 ปี เพราะว่าได้ดอกเบี้ยพิเศษ 1.99% ค่ะ
โหคุ้มสุดๆเลย 6,000 กว่าบาทไม่ถึง 7,000 นะเป็นตัวท็อปแบบนี้ด้วยนะครับ
ใช่ ถูกต้องนะ แล้วก็ยังไม่ได้ไปแค่รถเดิมๆนะคะ เพราะว่าเราทำการจัดแต่งเต็มพร้อมออปชั่นและโปรโมชั่นสุดคุ้มแน่นอนค่ะ
โอ้นะครับไปกันสวยๆแบบนี้เลยนะครับเดี๋ยวมาดูกันเลยว่าอะไรที่เราแต่งให้ลูกค้าคันนี้บ้างนะครับ
เริ่มด้วยตัวสเกิร์ตรอบคันนะคะ เพื่อเพิ่มความน่ารักของรถนะคะ ตัวนี้ลูกค้าก็เลือกจากแบบที่เรามีให้มากมายเนี่ย เลือกมาเป็นตัว Sport X V3 นั่นเองค่ะ
โอ้โหบอกเลยนี่ลายเรามีให้เลือกเพียบนะครับนี่ลูกค้าเลือกมาเป็น V3 ตัวนี้ก็จะเป็น Sport-X ที่ด้านหลังเนี่ยจะเป็นท่อใบไม้2ท่อนะครับท่อหลอกมาให้นะครับ
ใช่เป็นท่อเหลี่ยมสวยงาม ส่วนทางด้านหน้านะคะ ก็จะมี daylight แบบเล็กๆตัว L นะคะ ดูสวยงามมินิมอลนะคะ ดูลงตัวกับรุ่นนี้สุดๆเลยค่ะ
และแน่นอนนะครับก็ต้องมีตัดเส้นสีแดงนะครับยาวไปทั้งคันกันให้ด้วยนะครับพร้อมโลโก้ Sport X เท่ๆไปด้านข้างแล้วก็ด้านท้ายด้วยนะครับนี่
ใช่ ตัวสเกิร์ตก็จะมีตัวเบรกไฟเบรกให้ด้วยนะรับกับตัวสปอยเลอร์หลังที่มีไฟเบรกมาจากโรงงานเช่นเดียวกันค่ะ
โอ้จัดเต็มจริงๆเลยนะครับชุดนี้แล้วก็แน่นอนนะครับอื่นๆนะครับก็จะมีให้ด้วยไม่ว่าจะเป็นตัวฟิล์มรอบคันนะครับนี่
ใช่ค่ะฟิล์มรอบคันค่าจดทะเบียนก็ฟรีให้นะคะ ราคา 50,000 คือจ่ายเน็ตนะ แล้วก็มีการสาดข้างเสาอากาศครีบฉลามนะคะ
โอ้โห
แถมยังมีตัว service package 5 ปีให้เหมือนเดิมค่ะ
service package 5 ปีนี้บอกเลยว่าคุ้มค่าสุดๆนะครับเพราะเวลาเราเอารถเข้าเช็คระยะนี่คือแบบไม่ต้องเสียค่าน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์แล้วนะครับ
ใช่ เพราะว่าฟรีตั้งแต่ค่าแรงนะคะ จนถึงค่าเคมีภัณฑ์และค่าอะไหล่ในการเปลี่ยนถ่ายเช็คระยะเลยค่ะ
โอ้โหคุ้มค่าสุดๆกันไปเลยนะครับส่วนออฟ
ใช่ที่สำคัญก็เข้าได้ทุกศูนย์มิตซูทั่วประเทศด้วยนะคะ
ใช่เลยนะครับใช้ได้ทุกศูนย์นะไม่จำเป็นต้องมาศูนย์เราก็ได้นะใกล้บ้าน ศูนย์ไหนใกล้เข้าศูนย์นั้นได้เลยนะครับนี่
ใช่แล้วค่ะ
อื่นๆก็เป็นออปชั่นที่แบบถือว่าท็อปมาจากโรงงานแล้วนะครับ
ใช่พร้อมมาจากโรงงานนะคะเริ่มจากกระจังหน้าเนี่ยก็จะเป็นคลิปแดงนะคะสวยงามเลยค่ะ
ส่วนไฟนะครับแน่นอนเป็นโปรเจคเตอร์ Bi-LED พร้อมมีไฟ daylight มาให้และแน่นอนนะครับรุ่นนี้พิเศษตรงที่มีระบบเปิดปิดไฟหน้าอัตโนมัติด้วยนี่
ใช่แล้วเข้าที่มืดก็ติดให้เองได้เลยนะคะ
โอ้โห
แถมยังมีตัวไฟตัดหมอกมาให้เลยครบถ้วนค่ะ
โอ้โหนะครับบอกเลยด้านหน้านี่ไฟ3ดวงนี่คือแผงสว่างสุดๆนะครับ
ค่ะ
สำหรับด้านข้างก็สวยไม่แพ้กันเลยนะครับกับล้อแม็กขนาด15นิ้วเป็น two-tone นะครับมาพร้อมยางคุณภาพเกรดแบบพรีเมียมกันไปเลยนะครับ
นะแล้วก็มีลายแบบเป็นออกแนวเป็นดอกไม้หน่อยๆนะคะน่ารักน่ารักแล้วก็ยางคุณภาพสูงเลยค่ะ
ใช่เลยช่วงล่างรุ่นนี้ไม่ต้องปรับไปแล้วนะครับโรงงานจัดเซตมาให้เรียบร้อยใช้งานได้เลยนะครับนี่
ใช่ ค่ะ แล้วก็ยังมีกระจกมองข้างนะคะที่มีไฟ LED แบบนี้ไฟเลี้ยวสวยงามนะคะ
ใช่เลยนะครับ
ระบบตัวรถก็จะเป็น push start นะคะเป็น keyless เนาะก็สามารถเปิดปิดได้เลยค่ะ
โอ้โหพกกุญแจติดตัวไว้เฉยๆนะครับไม่ต้องหยิบออกมาก็ได้เข้ามาใกล้ๆก็ เปิดรถล็อกรถอะไรได้หมดเลยนะสะดวกจริงๆ
ใช่ รวมถึงการสตาร์ทก็เหยียบเบรกใส่เกียร์ P อยู่แล้วก็ push start เพียงนิ้วสัมผัสก็สตาร์ทรถติดได้เลยค่ะ
และแน่นอนภายในของรุ่นนี้นะครับก็จะมาพร้อมเบาะเป็นกึ่งผ้ากึ่งหนังนะครับไฮบริดนิดนึงนะครับ
ใช่ เลนส์ด้านข้างนะก็จะเป็นหนังจากโรงงานนะคะส่วนตรงกลางที่สัมผัสผิวเราก็จะเป็นผ้าแบบ high grade นะคะไม่อมฝุ่นนะคะแล้วก็ไม่ร้อนเป็นลายสีดำลายสก๊อตด้วยดูสวยงามลงตัวใช้งานง่ายเลยค่ะ
โอ้โห โอ้โห คุ้มค่าจริงๆแล้วก็แน่นอนนะครับสำหรับเครื่องเสียงนะครับตัวนี้ก็ต้องมาเป็นจอทัชสกรีนนะครับรองรับได้ทั้ง Apple CarPlay Android Auto Bluetooth USB FM AM และเชื่อมกับกล้องมองหลังที่มาจากโรงงานให้เลยนะครับ
ใช่เข้าเกียร์ถอยหลังก็ขึ้นภาพอัตโนมัติที่จอนะคะรวมถึงบนพวงมาลัยเราก็มีปุ่มปรับเครื่องเสียง multifunction บนพวงมาลัยนะคะแล้วก็ปุ่มปรับ cruise control ล็อกความเร็วอัตโนมัติเมื่อเดินทางไกลก็ลดการเมื่อยล้าค่ะ
โอ้ก็คือตัวนี้ถ้ามี cruise control นะครับบอกเลยว่าเวลาขับทางไกลเราสามารถล็อกให้รถวิ่งโดยขาไม่ต้องแตะคันเร่งนะครับปล่อยวิ่งชิวๆยาวๆกันไปเลยนะครับ
ใช่คุ้มค่ามากแล้วก็อย่าลืมว่าฟังก์ชันนี้มีตัวเรดาร์นะคะช่วยเบรกชะลอความเร็วแล้วก็ป้องกันการชนกำแพงให้ด้วย
โอ้โหนี่มันออปชั่นแบบตัวพวกรถยุโรปกันเลยนะครับตัวนี้
น้องๆปาเจโร่เลยใช่ค่ะ
แล้วแน่นอนนะครับกระจกมองหลังของรุ่นนี้นะครับก็จะมาพร้อมระบบอัจฉริยะซึ่งสามารถ ตัดแสงอัตโนมัติเวลามีไฟสูงสาดจากข้างหลังมาด้วยนะครับ
ใช่ แล้วก็สามารถปิดฟังก์ชันได้ด้วยนะคะ
โอ้โห
แล้วก็นอกจากนี้นะตัวรถนะคะพื้นที่ใช้สอยก็ไม่น้อยหน้านะเพราะว่าเบาะหลังเนี่ยเราก็สามารถพับแบบ 40-60 ได้นะคะมีม่านบังตาให้มีกล่องเก็บสัมภาระท้ายด้วยโอ้โห
โอ้โห
ครบครันจริงๆค่ะเครื่องนี้
นี่คุ้มค่าจริงๆระบบแอร์ก็ยังเป็นระบบอัตโนมัติด้วยนะครับนี่ไม่ใช่ธรรมดานะกระจกไฟฟ้าทุกอย่างคือครบหมดทั่วเลยเนาะรวมถึงพวงมาลัยด้วย
ใช่ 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 power ไฟฟ้าด้วยที่สำคัญรถคันนี้ประหยัดน้ำมันได้สูงสุดในท้องตลาดเลยกับ 3.3 กิโลลิตร เครื่อง 1,200 เกียร์ CVT ประหยัดที่สุดเลยนะคะ
โอ้โห นะครับก็คุ้มค่าสุดๆเลยยิ่งได้แต่งเต็มดอกเบี้ยพิเศษแล้วยังได้แพ็กเกจอัจฉริยะฟรีมาด้วยนี่คือบอกเลยว่าคุ้มสุดๆแล้วนะครับนี่
ใช่ ค่ะ
และแน่นอน
แล้วคันนี้ก็มีเจ้าของรถเรียบร้อยแล้วนะคะ ลูกค้าก็เตรียมที่จะเดินทางมาจากระยองเลยนะคะ มารับรถให้ถึงที่เราก็มีน้องหมานะคะรอเซอร์ไพรส์ลูกค้าอยู่แล้วค่ะ
ใช่ วันนี้จะเป็นน้องหมาชิบะนะครับเตรียมรอรับลูกค้าอยู่แล้วนะครับงั้นเดี๋ยวเราไปพบลูกค้ากันเลยนะครับ
ไปกันเลยค่ะ